เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2554 นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้เข้ารับโล่ในพิธีมอบรางวัล สตรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น สู่ผู้นำทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย จากพลเอกธีรเดชมีเพียร ประธานวุฒิสภา ณ ห้องประชุมรัฐสภา อาคารรัฐสภา ตามโครงการส่งเสริมบทบาทสตรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สู่ผู้นำทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งคณะกรรมาธิการการปกครองวุฒิสภาได้จัดให้มีการคัดเลือกสตรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้มีผลงานดีเด่น โดยให้จังหวัดพิจารณาคัดเลือกสตรีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากทุกองค์กรของจังหวัด นางเพลินพิศ ศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดนครสวรรค์ เข้ารับการคัดเลือกในระดับเขต และได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ระดับเขต คือเขต 18 ของภาคเหนือ